ที่เห็นอยู่ด้านหลังป๋องนี่คือเป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ดอกพวกนี้เรียกว่ามาร์กาเร็ตนะคะ สีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ คุณลักษณะเฉพาะก็จะมีสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ ม่วงๆ อันนี้ก็จะม่วง ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีสีขาวแซมด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นข้างในก็จะมีเป็นพวกดอกสีขาวอีกผมจะเดินเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่นะคะ มาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะค่ะ มาทำธุระนะคะ พอดีว่าพอมีเวลาว่างก่อนไปขึ้นเครื่องนะคะ ก็เลยแวะมาดูสวนดอกไม้พวกนี้สักหน่อยค่ะ เห็นคนเขามาถ่ายกันเยอะนะคะ สำหรับอุณหภูมิเชียงใหม่ช่วงนี้ที่ป๋องมาถึงเนี่ย เอาตอนนี้เลยละกันค่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 20 องศานะคะกำลังดีค่ะ แต่ว่าก็เริ่มมีแดดแล้วนะคะ ก็ทำให้ความหนาวก็บางเบาลงไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าอากาศดีนะคะสำหรับท่านที่จะมาเชียงใหม่ก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าคิดว่ากรุงเทพอากาศร้อนนะคะ แต่พอมาถึงท่านจะสัมผัสความเย็นค่ะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวก เครื่องกันหนาวทั้งหลายควรจะเตรียมมานะคะ อย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าพอเรามาถึงเชียงใหม่ปุ๊บอะค่ะลมหนาวมันมาแล้วค่ะ แล้วก็ธันวาคมอะค่ะ มันจะเย็นไปถึงมกราคมนะคะ ท่านที่ยังไม่มาสวนดอกไม้พวกนี้จะอยู่แถวแม่ริมนะคะ ขับเข้ามาแถวแม่ริมก็จะมีหลายสวนนะคะให้เลือกนะคะ สวนนี้ก็จะบังตานิดนึงค่ะ เดี๋ยวป๋องไปดูข้างในอีก มันจะมีฝั่งข้างในอีกนะคะ จำชื่อไม่ได้ด้วยว่าสวนนี้เรียกว่าสวนอะไรนะคะเพราะเมื่อกี้ขับเข้ามากับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในมีดอกสีขาวๆ เรียกว่าดอกอะไรไม่ทราบ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ดอกไม้ปลอมนะคะ ก็จะสลับกับดอกไม้จริงนะคะ สีขาวๆที่เห็นนี่คือดอกพีคอกนะคะ พีคอกที่แปลว่านกยูงนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่มายังไงว่านกยูงนะคะ เพราะมันเป็นสีขาว ส่วนในตะกร้าเนี่ยคือดอกไม้ปลอมนะคะ ก็เป็น prop นะคะ สวยงามสำหรับท่านที่ชอบถ่ายภาพนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังละค่ะ ร่มก็มีนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มี prop นะคะ